กับสวัสดีปาลุงกับสวัสดีสมองสุบอน พบพ่อกับซ่องบ่าว ดุ่ยขึ้นเก่าปาลุงมานี่ กินข้าวแรงตามเคยปาลุง
ไปดีมาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้
สบายดี
อ
พี่น้องเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อมื้อนี้เด้อ
กินข้าวแลงนำกันปาลุงเมนูเฮา
แซ่บอีกแล้ว จวดจ้าดแซ่บอีกแล้ว
กุ้ง
เมนูเฮากุ้ง
กับหมู
อาหารทะเล
บักแตง
แจ่วซีฟู้ด
แจ่ว
ปิ้งหมูผักห่อ
อิ่มแล้วสองคำ
แม่บ่ดุยซิมโป้ก่อนแล้วซั่น
สลองก่อนปีใหม่ปะลุงเอ้ย
นี่สลองก่อนว่าซั่นแม่บ่ดุยเป็นเจ้ามือมื้อนี้
บ้านนี้กุ้งทะเลมื้อเช้านี่กุ้งห่วยกุ้งอัน
<coughs> มื้อเช้านี่กุ้งธรรมชาติบ่ เจ้าบ่กินนำบ่
มาเด้อปีใหม่ มาแซ่บแซ่บจวดจวดจัดจัดนำกัน
มัว
ว่าผิดว่าถือ ขอโทษขออภัยหลายๆ ปีใหม่แล้วสิอวยไส้ให้พร
น้องมันเนาะนั่งจะงกอยู่
ยับเขาอีกอีกพอเจ้า
อวยไส้ให้พรเอฟซีบ่าวดุยให้โศก
ยับเขาอีกบ่เห็น
อ่ะตัวก็ไปตั้งวางนั่นน่ะ
โศกมันมัน
อื้อ
ผู้ใหญ่สิสนับสนุนที่
อยากให้มันใกล้ๆ
support บ่าวดุย
เสลียงมาทาง
ปีใหม่แล้วก็
อ่า
ขอให้โศกโศกมันมันเฮงเฮงปังปัง สองโตสามโตก็ถือ ปีใหม่แล้วก็ให้โศกมันเบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอน
เด็ดไปใส่ละเด็ด
ทั่วโลก
มาเด้อมาเด้อ ไปดีกินข้าว
สบายดีอีกรอบปะลุงกินข้าวแลงนำกันปะลุง เมนูอาหารทะเล
มาเด้อมาเด้อ
เห็นหน้าจะกินข้าวอย่าเผาเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ ยังไม่หลาย
อืม
อยากหูบ่าวเดชบ่าวดุยติดตามชมโลด ว่าชีวิตจะเจริญไปหนา
ไปใช่
ชีวิตจริง บ่าวเดชยัง
มันต้องแก้กับเสียดาย
เอามัน มันคาคอเด้อ พี่น้องอยู่ต่างประเทศก็ดีอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่เหนืออยู่ใต้
อืม
สลองก่อนปีใหม่
นี่
บ่ได้ชดน้ำสองมือ
มันนี่เบาเด่นหายปะลุง เพิ่นไปไส
บ่าวเดชก็ไป บ่าวเมยก็ไป
แค่เพิ่นไปไสมัน อืม ผักผักข้าวทอง
ห่อโลดนี่ แสบนะแสบ ห่อคือเหมียง เอฟ ซี บ่าวดุย
อืม
พันพันกว่าคน ขอบมุกขอบใจหลายๆที่ support และสนับสนุน ที่ให้ความเมตตาสงสาร
มาเลยมาเลย
กดหาพี่ชาย
กินแบบพอเพียงพี่น้องเอ้ย บ่รู้ล้าปานใดดอก เงินก็มีอยู่บ่หลาย หาก็ได้ทุกมื้อ
มาเห็นไหม
บ่าวเดก็ย่านกล้อง
น่าจะบอกอย่างไรเขากินข้าวกินแต่เขา
ย่านบ่ทันกุ้ง
เนี่ยประธานเด็กห้ามมันยาประธานปู่เลย อืม
ไปได้เด็ด
กุ้งก็บ่ต้องแกะเปลือกมัน ยำเบิดเลย ผู้ใจ
เดี๋ยวอื่นหลุดโลด
มุมเลยอื้อหรือเปล่า
อืม
ชื่อชื่อแพง
ขึ้นหน้าปานสิวบ่ มือว่านี่แปดหมื่นมือนี่เก้าหมื่นมืออื่นสงสัยอยู่
หลักแสน
อืม เนี่ย
โอ้
เลย
กุ้งบ้านบาดูที่จะแพงแค่แปดหมื่นเก้าหมื่นนะ
อีบ ประมาณสามร้อยบาท
โอ้แปดหมื่นเก้าหมื่นวะโอ้ เสียดุยได้นี่ใช่ปะ กินกุ้งโลแปดหมื่นเก้าหมื่น
อ้าวบอกไอ้บอกกินดิ หืม เป็นอีหยัง
พยายามที่เลยเด็ด เอาเลยเอาไปเอามาแล้วกุ้งยังเต็มจานอยู่บัด
เด็ก
เอาไว้ใส่ให้พ่อนี่ เอฟ ซี นะแม่ ให้เพิ่นเฮงๆปังๆสุขภาพเข้มแข็ง หายโรคหายภัยเลยปีใหม่นะก็ดี กระเป๋าก็ตึงๆนักนะ
ตอนนี้ยังอวยให้อวยพรนะไปยังบ่ได้ตอนค่ากิน
ให้แม่บอกว่าแทนบอก
เอ้ย แม่อวยพรให้ฮะ
อวยใส่ให้พร เอฟ ซี แล้วเฮ้ยเพิ่นสนับสนุน เพิ่น support เบิ่งแยงดูแล ตั้งแต่เริ่มต้น
แม่อวยพรให้ก็พอ มาดูอวยพรบ่เป็นปะลุง
มันจะกินอย่างเดียว
มีแต่กินอย่างเดียวตอนนี้
แลกเปลี่ยนบทเรียนซึ่งกันและกัน ไอ้ผู้สองน้องผู้หนึ่ง
เอาห่อนท้องมา
เทิงกินเทิงเว้าพี่น้องเอ้ย
แม่ใส่คิงมันออกห่อนท้อง
มันจะขาโควิด
ใส่คิงร้ายโพด
คบคบค่าสมาคมแลกเปลี่ยน ไปผุนกินปลามาพี่กินเขา แล้วเถื่อไปตกอัน ไปกรุงเทพไปตกอัน สะพาน ก็จะได้มีผู้เก็บ ไปลงที่บอก
มันมีมันมีบอลลงเนาะไปทางไหนก็มีแต่คนหูจักว่าซ่าน
กรุงเทพก็ไปมาแล้วเด้อแม่บ่ดุย เรื่องงานบ่ให้ถามถึง
ยังแต่บ่ดุยบ่ถ้าเราไปทางไหน เลิกนะ
เมื่อยถูกแล้ว ไม่แต่สิรวย
ไปกับเมื่อยทุกเพื่อนนะ
เมื่อยถูกแล้ว มีแต่สิรวยสิรวย
คุณพ่อจะอยากหิวให้มันมันสิหายกัน
สาธุห้องสนั่นหวั่นไหวอยู่บัด แม่คือบ่ฝากถึงพี่น้องอยู่ต่างประเทศ อเมริกาเบิ่งอยู่บ่
ใคร นกนะ
อืม
มันเบิ่งอยู่บ่
ตายแล้ว <coughs> หูจังนะ
เราก็แชทมาอยู่
เกิดมาว่านี่ได้
อยู่ดีมีแห้งเด้อตู่เซ็งเอ้ยลาวอ่ะ ไงแชทซ้อนว่ะ อากก็ตอบโดย
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสิอิ่มแล้วเนาะเน้นเขาหลายโพด
บ่ฝากเงินมาให้แน่
อยู่ เจ้าเว้าเองได้เลย
ก็บอก
เจ้าก็บ่มาเว้าที่หั่นน่ะโทรศัพท์ ตอนนี้แล้วก็เป็นยามมื้อเช้า
ขอเงินกินปีใหม่แน่ ขอหัว
ป้าโทรดุห่อ ห่อเมียงหมูแซ่บกว่า เดินแล้วซื้อเอาชิ้นหมูมาห่อเมียงกิน
อืม กำลังอยู่บ้าน จะทำทางใด
ครับ
อืม
ลูกผ่าน คือสักปอด เบาเดดเบาดุยเบิ่งแยงดูแล ให้สุขภาพแข็งแข็งตลอดปลอดภัย
เอ้ยมาเฮานี่ก็สิอำลาพาจากเด้อปะลุง อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวดุ่ยเด้อปะลุง พบพ้อกันคลิปหน้าสบายดี